วันนี้เมนูกับข้าวง่ายๆคะน้าหมูกรอบค่ะทุกคนเชื่อว่าน่าจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเลยนะคะรวมทั้งกิ๊กด้วยชอบกินมากๆค่ะทุกคนซื้อกินไม่อิ่มต้องทำกินเองเท่านั้นค่ะเราจะเริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันจนร้อนนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมกับพริกแดงลงไปผัดให้หอมเลยค่ะเครื่องปรุงทุกอย่างผักแล้วก็หมูกรอบนี้กิ๊กเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพอพริกกับกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมเราจะใส่เป็นน้ำซอสที่กิ๊กปรุงสำเร็จไว้นะคะจะมีซอสปรุงรสซอสหอยน้ำตาลทรายชูรสนิดนึงแล้วก็ผงปรุงรสค่ะใส่น้ำซอสลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันรสชาติเราปรุงได้ตามชอบเลยนะคะปริมาณของน้ำซอสให้มันพอดีกับตัวหมูกรอบแล้วก็ผักค่ะแนะนำให้ปรุงน้ำซอสไว้เลยนะคะมันจะทำให้เราทำง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะพอน้ำซอสเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะเราจะใส่เป็นผักคะน้าลงไปแนะนำเลือกต้นอ่อนๆใบอ่อนๆนะคะทุกคนหรือใครจะปอกเปลือกตรงโคนต้นก็ได้นะยิ่งอ่อนยิ่งอร่อยค่ะทีนี้เราก็จะใส่หมูกรอบตามลงไปแนะนำผัดไฟแรงเลยนะคะทุกคนหมูกรอบนี่กิ๊กทำเองนะซื้อกินนี่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะต้องทำกินเองเท่านั้นใครอยากดูคลิปเต็มวิธีทำหมูกรอบเข้าไปเลื่อนดูในช่องได้เลยค่ะพอเราใส่ทั้งผักหมูกรอบลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอย่าลืมนะคะผัดไฟแรงเลยนะถ้าน้ำซอสมันแห้งไปเราใส่น้ำเปล่าเพิ่มได้นะคะส่วนผักนี่ความสุกตามชอบเลยนะกิ๊กชอบให้ผักเขามีความกรอบๆหน่อยนะคะไม่ชอบให้สุกมากนี่คือข้อดีของการทำกินเองเลยนะคะทุกคนเครื่องแน่นสะใจทั้งหมูทั้งผักนี่จุใจเลยค่ะผักสุกประมาณนี้กิ๊กพอใจแล้วนะคะปิดแก๊สเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยกิ๊กเป็นคนที่ชอบกินผักคะน้ามากๆค่ะทุกคนไม่ว่าจะทำเป็นเมนูไหนนะคะคือกินได้หมดเลยนะเมนูคะน้าหมูกรอบดูแล้วก็คือเป็นเมนูกับข้าวแบบง่ายๆบ้านๆเลยนะคะทุกคนแต่มันจะยากแล้วก็เสียเวลาตรงที่เราทำหมูกรอบนี่แหละค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะทำยากแล้วก็ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าถ้าใครพอมีเวลานะคะแนะนำให้ทำเมนูนี้กินเองผัดทีนึงนี่ผัดกระทะใหญ่ๆไปเลยค่ะคือกินกันได้ทั้งบ้านหมูสามชั้นราคาอาจจะสูงนิดนึงนะคะคะน้าก็กำละสิบถึงยี่สิบบาทหมูสามชั้นวันนี้กิ๊กซื้อประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะคะกิ๊กตีไปแปดสิบบาทเลยส่วนคะน้าซื้อสองกำกำละสิบบาทเป็นยี่สิบบาทผัดออกมาแล้วได้จานใหญ่เวอร์ค่ะทุกคนกินสองคนไม่หมดเลยนะคะถือว่าคุ้มมากๆเลยใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะสูตรทำหมูกรอบคลิปเต็มเข้าไปเลื่อนดูในช่องได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ